ทำอะไรได้ขึ้นได้ไหมอุ้ยได้ด้วย อุ้ย อะไร อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไร เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ทำไง ทำไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว วู้ฮู้ วู้ Lost in Darkness ครับผมเกมผีที่จะให้คุณเนี่ยนะรับบทเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่เหลี่ยมชื่อเหลี่ยมต่างหากล่ะผู้ที่ทำงานกับเพื่อนเขานะครับในการหาแบบสิ่งมีชีวิตที่หายากนะครับอยู่ในป่านะครับแล้วก็จะต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นมากมายเพราะเราจะไปตั้งแคมป์ในป่ากันนะครับเอาละครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nutsu Seraph กับผมนัทสึเช่นเดิมนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Lost in Darkness เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่น่าสนใจมากแล้วก็ผมจะมาทดสอบด้วยว่าคอผมเนี่ยหายดีหรือยังนะครับพอดีว่าเจ็บคอมากนะไม่รู้เกิดบ้าอะไรขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นแล้วใช่ไหมหวังว่าจะดีนะครับแต่ว่าไม่รู้จะกรี๊ดได้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าลุยกันเลยดีกว่าตอนแรกผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นเกมผู้พัฒนาเดียวกับFear to fathom นะครับแต่เหมือนจะไม่ใช่ว่ะเขาเป็นใครก็ไม่รู้ครับที่ทำโลโก้เหมือน Fear to fathom เลยนะเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยเลย ความมืดล้อมรอบฉันเหมือนเสื้อคลุมที่หายใจไม่ออกเลื้อยไปทุกซอกทุกมุมของจิตใจ ความกลัวที่ไม่พึงปรารถนากุมหัวใจของฉันด้วยนิ้วน้ำแข็ง มันเขียน I finger นะครับขณะที่ฉันเล่าถึงเหตุการณ์ที่นำฉันมาที่นี่ ทุกอย่างมันเริ่มจากงานง่ายๆภารกิจในการเปิดเผยความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของป่า สหาย ฉันและสหายของฉันได้เข้าไปในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักแสวงหาความจริงที่ควรจะปกปิดไว้ แต่เมื่อตกกลางคืนร่างกายที่เหนื่อยล้าของเราก็ยอมจำนนต่ออ้อมกอดแห่งการหลับไหล เมื่อฉันตื่นขึ้นมาโลกรอบตัวฉันก็เปลี่ยนไป สหายของฉัน หายไป ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยเหลือเพียงเสียงกระซิบที่ปรากฏขึ้นมา ด้วยความมุ่งมั่นที่จะไขปริศนานี้ฉันจึงลงมือค้นหาอย่างสิ้นหวัง เสียงเท้าของฉันก้องไปทั่วป่า อันเงียบสงัดนะครับ ฉันไอเหลี่ยมอายุ 27 ปีเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันมาที่นี่ โอ้เหมือน Fear to fathom เลยมันจะแบบว่าเล่าเหตุการณ์ย้อนไปก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นจะเป็นแบบเหมือนผู้รอดชีวิตที่มาเจอเหตุการณ์นะครับแล้วรอดมาบอกโอเคนาฬิกาปลุกเอ้ยเงียบเด้ แม่งเอ้ยโคตรเกลียดเสียงนาฬิกาปลุกเลยว่ะ มันปลุกแล้วปวดหัวนะฮะ อุ้ย มัน Fear to fathom จริงอะเนี่ยนี่มันเลียนแบบกันนะชัดตั้งแต่ยันฟอนต์ยันเกมนะครับแต่เอาเป็นว่าถือว่าเป็น inspire แล้วกันนะครับ inspiration นะฮะแรงบันดาลใจนะโอเคทำอะไรวะให้กูทำอะไร กดนาฬิกาแล้ว บอมีอย่าง เปิดไม่ได้ ให้ทำอะไรวะสหายไม่บอกกันหน่อยเหรอเปิดประตู แต่งตัวก่อนไหมแต่งตัวก่อนออกจากบ้านนะครับมันการเดินมันแปลกๆว่ะมันเดินข้างอ๋อนึกว่าเดินไม่ได้เมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวนะนายไม่แต่งตัวเลยเหรอขาก็ไม่เห็นโอ้โหเกมไม่ดีเลย ฉันต้องไปหาอะไรกินสักอย่างก่อนที่ฉันจะไปทำงานอ๋อโอเครับทราบแล้วล่ะในห้องน้ำมีหรือเปล่าเอาง่ายดูในชักโครกดีกว่าเพื่อนฉันว่ามีของกินให้นายนะทุย ไม่มีนะครับแปรงฟันก่อนไหมแปรงฟันก่อน มึงจะไปทำงานโดยที่ไม่แปรงฟันอะนะแล้วข้าวมึงจะกินหลังแปรงฟันเหรอหรือว่าจะกินก่อนแปรงฟัน มันก็ต้องกินก่อนแหละเนาะมันบอกว่าไปหาอะไรกินอะโอเคปะ ลุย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  สวัสดีครับ บ้านไม่มีใครอยู่เหรอสหายบ้านนายนี่มัน ช่างเหงาเหลือเกินนะโอ้ยเหมือนกับฉันเลยไม่มีคน โอเคพิซซ่าอย่างนั้นเหรอน่าต้องเข้าเวฟก่อนปะเอาละ เวฟไม่ได้ What the fuck is that shit เอาพิซซ่ามาได้แต่เวฟไม่ได้คือกินเลยเหรอ โอ้โหมัน ไอหมอนี่มันกินพิซซ่าเย็นครับคุณผู้ชม กูจะดอดลิ้นทำไมเวลากินโอเคกดยืนขึ้นมาเนี่ยอันนี้น่ากินกว่าเยอะเลยขนมปะขนมรูปวงนี่มันขนมอะไรวะคุณผู้ชม ผมเคยกินอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับโอเคกดนั่งได้ โค้กหน่อยไหมโค้กไม่ได้มึงกินแค่พิซซ่าชิ้นเดียวนะ แล้วอาบน้ำมาเพื่อน นี่คืออะไรครับ คีย์โอ้กุญแจรถเหรอเนี่ย กดได้ไหมปิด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 ไม่ได้อะไรวะ โอ้โห จะบอกนะไปเลยอะ เอาเราไปจริงครับ เหลือเชื่อจริงๆครับตื่นมานะฮะดูไว้นะครับคุณผู้ชมตื่นมาน้ำไม่อาบนะครับฟันไม่แปรงหน้าไม่ล้างนะครับตื่นมากินไปเลย แม่งโคตรสกปรกไอเหลี่ยม นายสกปรกเกินไปแล้วเพื่อน เพื่อนร่วมงานจะรังเกียจเอานะถ้าทำอย่างเงี้ยมันเหม็นนะดิเวลาคุยด้วยอ่ะโอเคเปิดวิทยุหน่อยแล้วกัน โอ้โหชิลจัดโอเคแล้วไงกูขับเองด้วย รับทราบแล้ว ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชม ไม่มีการความเอ้ยเดี๋ยวเพลงนี้มันใน Fear to fathom Iron Bark ที่ผมลงคลิปไปนะเว้ยเพลงเดียวกันเลย เพลงนี้ครับ ชัดเลยฮะ โอ้โหแรงบันดาลใจแหละอย่าคิดมากนะไม่ได้กรอบใครพูดกรอบตีปากนะ อะไรวะเนี่ยกดคลิกได้แล้ว 6:53 น.นะครับก็คือ6 โมงเช้า53แหละโอ้ไม่ออกจากบ้านเช้ามากเลยอะโคตรขยันมีเครื่องบินนะฮะบรึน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 ถ้าผมขับรถชนนะ What ช่วยด้วย รถผม What the hell มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> คือผมหลุดเข้าไปใน multiverse อีก multiverse หนึ่งเหรอ คือแค่กูขับรถชนนะ ชิบหายแล้วแล้วกูกลับไปไงอะเอ้า เอ้า เอ้า อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่ เฮ้ย เกมนี้ไม่มีกด ESC ดูเมนูด้วยครับ หรือเชื่อ กดอะไรไม่ได้ โอ้ไม่ อย่าบอกนะต้องออกเข้าใหม่ โอ้โห ไม่น่าสนเลยกู เปิดเพลง เปิดทำไมวะ ออกเข้าใหม่เลย ยาฮูกลับมาแล้วครับผม โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าสนจริงๆขลักกูจะไม่สนแล้ว โอเค ลุยครับผม มีเครื่องบินผ่านเหมือนเดิม เดี๋ยวขอเปิดเรดิโอนะ คือการไปทำงานเนี่ย มันต้องมีอารมณ์สุนทรีนะครับ เราจะได้มีอารมณ์ในการ เฮ้ยมึงขับรถอะไรของมึงวะ ไอเวนี่เดี๋ยวก็กูก็ไปเกิดอีกรอบหนึ่งหรอก ไอชิบหายขับรถไปดูอ่ะเดี๋ยวนะ ฮะ ฮะ What มันขับมาตรงนี้ปะเนี่ยทำไมผมขับทะลุป่าเข้ามาเลยวะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าต้องเลี้ยวตรงเมื่อกี้ โอ้ยรถมันแรงมากเลยว่ะอุ้ยแรงเกิน โอ้ โอ้ เอาเพิ่งคุยไปว่าขับรถเก่ง เอา โอเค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 อุ้ยรถมันแรงมากเลยอะฟิสิกส์รถมันยังไงวะเนี่ย โอเค น่าจะต้องเลี้ยวทางนี้ปะ ใช่ไหมสวนกับที่มันออกไปนี่แน่นอน อันนี้น่าจะเป็นสหายเรานะครับ โอ้ แม่งโคตรเท่ว่าใส่หมวกคาวบอยด้วยใช่ไหมคาวบอยอะไรวะในอำเภอด้วยว่ะ Hello adios adios friend how do you doing man นายเป็นไงบ้างวะ เฮนรี่จอห์นสันเงี้ยเหรอชื่อนายแม่งเท่ว่ะ Hello ไอเลียมหวัดดีเฮนรี่ นี่คือวันแรกที่นายทำงานสินะ เอาละก่อนอื่นนะ เราไม่รับผิดชอบ กับนายนะถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับนายนะโอ้ไม่มีปัญหา เอาจริงๆฉันไม่กลัวหรอก มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันหรอกนะ เป็นห่วงตัวเองเถอะ ฉันไม่รู้ว่าเขาบอกนายหรือยังนะ เฮ้ยใครบอกเลยวะ ที่นั่นมีสิ่งมีชีวิตที่หายากอาศัยอยู่เต็มเลย เป็นสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้เกี่ยวกับมันนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราหายากมากๆ ที่เราต้องการที่จะค้นหาแล้วก็จับมันให้ได้อะนะ โอเค รับทราบ เอาละ we have one picture โอเค เรามีแค่รูปถ่ายใบเดียวนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดพออ่ะ สิ่งนี้ว่ามันแบบว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่หรือเปล่า แล้วส่งรูปให้นายแล้วกันนะ ที่นายทำมาอาจจะกินเวลาหลายวันเลยแหละ ซึ่งหมายความว่านายจะต้องนอนนอกบ้านเป็นเวลาหลายวัน โอ้ยมีปัญหา ผมเคยไป เที่ยวกับแบกิวมาก่อนนะ ไม่มีปัญหาหรอกแบกิวสอนผมหมดแล้ว เอาล่ะ ก่อนที่จะเริ่มงานของนายแล้วก็จะมีคนสองคนที่ทำงานเดียวกับนายแล้วก็จะไปช่วยนายในการทำงานค้นหานี่นะ โอเค ระวังตัวด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ รับทราบครับผมเฮนรี่ thank you นะเฮนรี่จอห์นสัน thank you sir โอ้นี่คือสหายผมเหรอ สรุปเฮนรี่ไม่ใช่สหายที่ไปด้วยกัน แต่เป็นสองคนนี้สินะ ลิ้นกูเป็นไรเนี่ย Hello bro ยินดีต้อนรับครับผม สวัสดี โอเค Hello เลียม ไอเลียม ครับผม สวัสดีครับ พวกเราจะเริ่มงานของเราตอนนี้แล้วนะ เอาละพวกเราต้องเข้าไปในป่าแล้วเริ่มงานของพวกเรากันเลยดีกว่า เตรียมตัวพร้อมหรือยัง ไปดิ ไปขึ้นมาบนรถเลย yes ไป โอ้โหเป็นไง หัวเขากลมมากเลยว่ะดูดิ คือเขาใส่แว็กยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ ใส่เจลยี่ห้ออะไรไม่รู้แบบว่าผมติดเป็นหนึ่งเดียวกับหัว อย่ากลัวไปเลย ถ้านายเห็นอะไรแล้วก็นะ อย่ากลัวอะไรไปท่านอย่ากลัว ถ้านายเห็นอะไรก็ตาม ยับ ไม่คุยไม่พูดแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นด่า shut up เดี๋ยวมันจะนี่ไปหน่อย 7:43 นาที โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ก่อน มันมาอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้ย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 มึนหัว โอ้ยวิ่ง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  เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยพวก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เรามาอยู่ในป่าได้ไง หรือเราฝันวะ ผมว่าน่าเป็นความฝันแหละ ผมว่าเราน่าจะหลับในรถ ฉันอยู่ไหนเนี่ย กูจะไปรู้ไหมล่ะเหลี่ยม เหลี่ยม ฉันว่าเรามีปัญหาแล้วว่ะ เราอยู่ในที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มีรถจอดอยู่คันนึงนั่นไง ไป ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย อันนี้ใครวะเนี่ย เพื่อนเราอ่ะ อันนี้คือสหายเราวะหูนอน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไร อะไรเรา What อะไรวะ โอเค ฝันจริงด้วยครับ เก็บกุญแจแล้วโดนแดก ตื่นแล้วเหรอ เชี่ย ฉันฝันร้ายว่ะ มันก็นั่นแหละนะ ตอนนี้เหมือนแบบนายจะเริ่มรู้สึกกลัวแล้วใช่ไหมล่ะ พวกเราจะถึงตรงนี้ในเร็วๆนี้แหละ โอเค ขอบคุณครับผม ฉันว่ามันเป็นฝันไม่ดีบอกเหตุเลยว่ะ พวกเราจะหยุดตรงนี้นะเพื่อน โอเค รับทราบ จัดไป โอเค โอ้โห มันเดินไม่รอกูเลย เอาละพวกเราจะตั้งแคมป์ตรงนี้นะคืนนี้น่ะ เลียม เอาไออุปกรณ์ของนายออกมาแล้วเตรียมพร้อมกางเต็นท์ได้เลย ในตอนเช้าพวกเราจะเริ่มไปทำงานของเราให้เสร็จแล้วนะ ได้เลย จัดไป 11:57 นาทีอ๋ออันนี้มันคือ5 ทุ่มแล้วใช่ไหม อ๋อคือเราออกจากบ้าน6 โมงเย็นน่ะเหรอไม่ใช่6 โมงเช้าใช่ไหม PM ผมว่าผมดูผิดผมมั่วแหละ โอเคเราตื่นเรานอนแล้ว อุ้ย เดี๋ยวนะให้กูนอนเหรอ อ๋อมี message ขึ้นมาครับผมเฮนรี่จอห์นสันส่งมา เดี๋ยว Predator ป่ะน่ะ นี่คือรูปภาพสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่ฉันบอกนายเกี่ยวกับมันนะ มันคือ Predator แล้วเฮนรี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ Predator มันคือเอเลี่ยนแล้วเฮนรี่มัน เอเลี่ยนจากต่างดาวชัดๆเลยเนี่ย Necromorph เนี่ย Necromorph ไอ Xenomorph เนี่ย Necromorph เหรอวะ Xenomorph อุ้ยอุ้ยเสียงอะไร เสียงใครเดิน เสียงใครเดินอ้าวชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว เพื่อนหายหมด เอาแล้วครับเหมือนที่รายงานไว้เลย มีไฟฉายอยู่ไม่เก็บไปฮะ เอ้า ไอ้ไม่เก็บไฟฉายไปนะพวก อยู่นี่ก็หายหมดเลยครับ เดี๋ยวรถเอาไว้แล้วกุญแจ ฉันไม่มีกุญแจ โอ้ damn shit สวยอีกแล้วครับผม เอาล่ะ เราต้องไปตามหาเพื่อนเหรอ ถ้าไปตามหาเอาไฟฉายไปด้วยไม่ดีกว่าเหรอวะ เฮ้ยไอเหลี่ยมมึงโง่ปะเนี่ย มึงเข้าไปในป่าโดยไม่มีไฟฉายสำรองไว้มันแย่มากเลยเว้ยสมมุติว่ามืดขึ้นมาแล้วก็มึงจะมองไม่เห็นอะไรเลยแหละกูจะบอกให้ นะ สิ่งที่ใครก็รู้กันอยู่แล้วเหลี่ยมมีมึงอะไม่รู้กูว่า เหลี่ยมบอกว่ามึงจะรอดจากที่นี่นะเพราะว่ามันเป็นคนเล่าเรื่องมึงต้องรอดถูกปะ โอ้แล้วมันวิ่งเร็วสุดในแค่นี้ครับดูดินี่คือผมวิ่งอะเนี่ยผมวิ่ง อันนี้คือผมเดินนะฮะ เห็นปะอันนี้ผมเดินนะ อันนี้ผมวิ่ง มันไม่พอกับเดินอะเอาจริงป่ะ แค่แบบพอกดวิ่งปุ๊บแล้วมันซูมออกอะแต่ก็คือช้าเหมือนเดิมแบบ อะไรมึงเนี่ย ตื่นมาไม่มี dialogue พูดไม่มีอะไรเลยครับให้ไปไหนก็ไม่รู้อะ กด ESC เปิดโน้ตเปิดไอ้โทรศัพท์ก็ไม่ได้โอ้ยอ๋อแล้วมึงไม่บอกว่าให้หยิบอันนี้แล้ว ว่ากูไปตั้งนานแล้วโอเคหยิบกุญแจ เข้ารถนะครับผมอุ้ย เฮ้ย กูสตาร์ทเลย กูไม่สนใจหรอก มึงจะเดินไปไหนก็เรื่องของมึงอะ กูหนี มา ออกจากที่นี่กันดีกว่าครับผม จะบอกนะว่าไม่ได้อะ โอ้โห ถ้ากูสตาร์ทติดอะถ้ากูจะสตาร์ทอย่างนี้ต่อไปอะมึงจะทำไง โอ้โหต้องลงจริงครับโอเค อ้ายน้ำมันหมดว่ะแล้วเหมือนเพื่อนเราเดินเข้าไปในป่านะฮะ ไม่รู้ซะแล้วว่าในป่ามันมีเวนดิโก้นะพวกอันตรายมาก นายไม่ควรที่จะเข้าไปเลยอ่ะ เอาจริง มึงไปไหนแล้ววะฮะ มึงแดกขี้เยอะเกินไปใช่ไหมมึงหลอนแล้วเนี่ย ไหนวะ ฮัลโหล ไปถูกทางปะวะ ฮัลโหล ตันโอเคกูไปผิดทาง เห็นมันโล่งอ่ะปกติคือเกมมันต้องทำทางเดินที่ต้องไปอ่ะให้มันโล่งๆเว้ยเราจะได้แบบว่าเดินถูกอันนี้แม่ง ทำทางโล่งไว้หาป้ามึงเหรอแล้วไม่เดินไม่ได้ด้วยครับโอ้โหเดินไปไหนแล้วหลงป่าละมึงเอ้ยงานนี้ Anyone here มีใครเฮียไหมเอ้ยไม่ใช่ ใครอยู่ไหม ตีสอง เอ๊ะ บ่ายสองดิโอเคบ่ายสองอุ้ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ดีๆก็มาอยู่ที่ใหม่ครับ มีถนนด้วยโอเค ขึ้นถนนไปขอความช่วยเหลือกันดีกว่า ผมว่าเราหนีดีกว่าปล่อยแม่งตายในป่าไป ให้มันเป็นศพเน่าตายในป่าไปนะเพื่อนเราปล่อยเลย โอเค อยู่ดีไม่ว่าดีหายใช่ไหมกด ESC เพื่อโทรหาเฮนรี่นะครับฮัลโหลโอ้โหโทรศัพท์โบราณมาก เฮนรี่ รับ เร็ว
Your call has been forwarded to an automatic voice message system.
โอ้โหแม่งไม่รับครับนี่มันเป็นเสียงข้อความตอบกลับไอ้เฮนรี่มึงนี่มัน ถ้ากูตายนะเฮนรี่กูจะเป็นผีแล้วไปตอกมึงในความฝัน ไอ้เปรตโอเคทำไงอะทีนี้ มันได้บอกอะไรผมเลยฮะผมงงไปหมดแล้ว ต้องเดินกลับเข้าไปใช่ไหม ว่าใช่แหละ โอเค เหนื่อยใจจริงๆอุ้ย 6:47เริ่มเย็นแล้วว่ะ อุ้ยเจอบ้านหลังหนึ่งครับคุณผู้ชม ไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังนั้นนะฮะไม่มีบทพูดอะไรเลยเหรอวะฮัลโหล เฮ้ย สวัสดีครับ อุ้ย ฮัลโหล ไอเลียม มึงเป็นใครอ่ะอ๋อฉันเฮนรี่จอห์นสันไง มึงอยู่ไหนแล้ววะพวก กูก็ไม่รู้ฉันคิดว่าฉันหลงว่ะ เฮ้ยได้ยังไงวะน่ะออกมาโดยที่ไม่มีไอ้พวกนั้นมาด้วยเหรอ เออ ก็กูตื่นขึ้นมาวันนี้ใช่ไหมเออแล้วก็พวกมันก็หายไปเว้ย ฮะหมายความว่าไงพวกมันหายไปอ่ะกูก็ไม่รู้กูก็แค่ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ อ้าวเลียม พวกนั้น What the ยังไม่ออกมาเลยพวกเขากำลังรอนายอยู่ ฮะหมายความว่าไงอ่ะ อ๋อก็ตั้งแต่นายมาหาฉันเมื่อวานใช่ไหมแล้วฉันก็บอกนายว่าพวกเขาอ่ะจะมาด้วยอยู่ดีนายก็ไปโดยที่ไม่มีพวกเขาเลยอะ แล้ว คนที่มากับเราใครอ่ะ โดยตามพื้นฐานแล้วคือพวกเขายังไม่ได้ออกไปเลยอ่ะนายหมายความว่าไงที่พวกเขาหายไปอ่ะ ก็ฉันมากับพวกเขานี่ แล้วพวกเขาก็ตั้งแคมป์ในป่าเมื่อวานนี้กับฉันเนี่ย ชิบหายแล้วครับพี่น้อง ชิบหายแล้ว แล้วบ้านใครเนี่ย เอ้า ระวางสายไปแล้ว Holy shit สรุปนี่มันไม่ใช่เกม เจอกับพวกปีศาจเอเลี่ยนอะไรพวกนี้หรอ เจอคนเหรอเนี่ย มีรถบ้านเลยครับทำอะไรได้ขึ้นได้ไหมอุ้ยได้ด้วย อุ้ย อะไร อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไร เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ทำไง ทำไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว วู้ฮู้ ว้าว แอบได้ไหม กูไม่ได้กูตายกูตายแน่ สวัสดีครับ ครับครับครับไม่อยู่ไม่อยู่พี่ผมไม่อยู่ครับ เข้าน้ำเข้าน้ำเข้าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยกูไปไหนได้มั้งเนี่ย โอเคกูแตก ไม่ให้กูทำอะไรก่อน อ๋อไฟคีโอเคหากุญแจลืมอ่านชิบหายกุญแจกุญแจกุญแจ yes sir ไปสตาร์ทรถ โอ้โหลืมอ่าน โอเคโทษทีฮะ ไปเลย มันไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเรารอดแล้วปะ ไปดิครับน้องโอ้โหบุญบุญบุญเดจาวูอาชีพีที่ baby for ฮานานานาทีดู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  for you ไปแล้วเว้ย โถ่เอ้ยรอดแล้ววะแค่นี้ก็รอดแล้ว ชิล ว่าเราไม่มีปัญหาหรอกเราน่าจะรอดจากพวกมันได้เลยครับ หรือเปล่าวะไม่ค่อยชัวร์เลยใช่ไหมพวกใช่แหละ มีเรดิโอให้ฟังไหมผมคิดว่าการที่จะขับรถ ได้อย่างมีสติและปลอดภัยเราต้องแบบว่า เปิดเรดิโอไปด้วยนะ ถ้าไม่มีเนี่ยผมว่าเราลดโอกาสที่จะโดนประสบอุบัติเหตุเนี่ยเยอะมากนะครับเกี่ยวปะวะเฮ้ยอยู่ดีรถก็เลี้ยวเองอะไรวะ <laughs> โอเค มันไม่มีอะไรเลยว่ะขับรถชิวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มึงขับรถถอยสิ ทำไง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 ไฮโอเคซ่อน มีฟังไมค์กูไหมไม่มีนะโอเคแสดงว่าเราพูดได้ครับโอ้ยเปิดประตู กูบอกให้เปิดประตูไม่งั้นกูจะฆ่ามึง ฉันเรียกตำรวจแล้ว เอาว่ะ มันตำรวจจะมาช่วยครับ น่าจะรอดแล้ว ออกได้แล้วล่ะ โอ้ยเฮนรี่มาช่วยใช่ไหมกูติดอะเฮนรี่ เฮนรี่โอเคออกมาได้แล้ว <laughs> ติดบั๊ก มันเดินดีๆนี่ตัวละครมันจะติดอะไรนั่นน่ะโอเคออกมาได้แล้ว โอ้โหเพลงศิวิไลรอดแล้วว่ะ เฮนรี่ป่ะไม่ใช่มึงใครเนี่ย คุณเป็นใครครับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างโอเคแล้วล่ะ พวกเราจับพวกมันแล้ว โชคดีที่คุณรอดมาได้นะพวกมันถืออาวุธไว้ด้วยล่ะโอเค นายคือไอ้เหลี่ยมใช่ไหมใช่ครับผม นายรายงานอ๋อนายอยู่ในรายชื่อสูญหายโอเค ได้รับรายงานว่าหายตัวไปนะ มีอันนี้อะไร I don't know อ๋อโอเค ผมไม่รู้อ่ะผมหลงอยู่ในป่าแล้วก็มีหลายเรื่องเกิดขึ้นมากเลยผมแค่อยากจะกลับบ้านน่ะ ไม่ต้องห่วง โอเคได้กลับบ้านแล้วฮะ อันนี้น่าจะ 1:23 นะครับผม โอ้ตำรวจมาส่งถึงบ้านเลยเหรอเนี่ย Thank you sir โอ้เพลงศิวิไลศิวิไลศิวิไลกลับบ้านครับผมฮะ เข้าบ้านไม่ได้ฮะ เอาแล้วรถกูล่ะ รถกูอ่ะไอ้รถกูมันเท่มากเฮ้ย ใครอะ ใครวะ รถกูเท่มากเลยนะเว้ยรถกูโอ้เอ้ยเฮลลี่ thank you ขอบคุณพระเจ้าเฮลลี่ไอเลียม ขอบคุณพระเจ้าในสุดฉันก็หานายเจอเอ้ยอะไรนายโอเค ทีนายก็หายไปแล้วไม่ตอบรับไอ้เบอร์ที่โทรหาเลยอ่ะโอ้มันเกิดปัญหามากมายกับผมเลยล่ะ อ๋อช่างมันเถอะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือนายปลอดภัยแล้ว เอาละขึ้นรถมากับฉันสิเดี๋ยวฉันจะพานายไปเอารถนายนะโอเคยังไม่จบอีกเหรอ ต้องไปเอารถด้วยเนี่ยโอเค โอ้มาจบแล้วฮะ เอาว่ะ เกมสั้นๆใช่ไหม ว่าแต่ อันนี้คือคนทำเขาร้องเพลงเหรอ จบแล้ว จบแบบง่ายๆงงๆเลยครับ เกมสั้นๆนะอย่างว่าแหละเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับไปอุดหนุนเขากันได้นะครับเขาเปิดรับมียอดที่แบบว่าซื้อเกมแล้วโดเนทกันด้วยนะ เห็นเขาบอกต้องการ$100ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรผมลืมอ่านนะแต่เป็นว่าสนับสนุนเขาก็หน่อยแล้วกันนะฮะเขาได้ทำเกม ใหม่ๆออกมานะครับโอเคนี่ก็ถือว่าเป็นเกมผีสั้นๆนะครับที่ผมได้มาเล่นนะฮะเพราะว่าเสียง ยังไม่ 100% ประมาณสัก 80 นะครับตอนนี้ที่ใช้ได้นะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเลยประมาณนี้ครับผมเสียงดังไม่ได้ตะโกนปุ๊บแล้วมันจะเจ็บคอนะฮะโอเคเอาว่าเดี๋ยวรอคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับผม